สวัสดีครับ วันนี้เรามาตกปลากันนะครับนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เขื่อนนะครับเขื่อนสิชลนะครับนะ วันนี้ก็มาตกหน้าดินนะครับนะก็ใช้เป็นหมึกนะครับเป็นหมึกสดนะครับ นะก็มีคันใหญ่กับ คันเล็กอีกหนึ่งคันนะครับแผ่นดู นะครับตกลูกปลาแล้วก็แช่ปลาใหญ่ไปสักคันหนึ่งนะครับลองดูว่าวันนี้เราจะมีผลงานกันหรือเปล่านะครับลองดูกันครับ นี่ครับตอนนี้มาแล้วครับตัวใหญ่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกดมากเลยครับมันกดมากเลยครับ
อุ้ยอุ้ย
มันกดมากเลยครับ นะครับปลาเบรกออกเลยครับโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยมันกดมากเลยครับมันกดมากเลยครับ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นี่ทำไมมาแล้วเนี่ย
ดิดดิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอะไรปลาอะไรอ่ะ
ดิดดิดดิดเอาคันนัวก่อนเอาคันนัวก่อน
ไอ้ยะ ไอ้ยะ ย่อตัว
นะครับไม่รู้ปลาอะไรครับไม่รู้ปลาอะไรครับ โอ้ยมันกดเลยครับ
อู้ แลวิธีทางแลวิธีปริยามเอาปลามาเลยนะพี่อุ้มเนี่ย โอ้โหคันชี้จัง
เร็ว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 ดิดดิดดิด หมุนเร็วหมุนเร็วหมุนเร็ว กดเลยครับกดเลยครับ
อุ้ย
ตั้งมาเลยตั้งมาเลยตั้งมาเลยถ่ายถ่ายถ่าย
ไอ้ยะ
อุ้ยปลากดใหญ่ครับปลากดใหญ่ครับ
อุ้ยโอ้ย
ปลากดใหญ่ครับ
อืม
อุ้ยกดเลยครับกดเลยครับ กดเลยครับ กดเลยครับกดเลยครับตอนนี้
อืมจุ่มไปลงน้ำโอ้ย
เดี๋ยวเจ้า
อุ้ยอุ้ย ไอ้ยะ
ไอ้ยามีโอกาสไม่ได้นะครับเพราะว่า เพราะว่าสายหน้าเล็กนะครับแล้วก็เสียไปไว้นิดเดียวนะครับ
โอ้โห เยอะเยอะ
โอ้ยโอ้ยเอาตอนนี้ยังเอาไม่ได้นะครับ
ไอ้ยะ
เห็นยังถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายอยู่เนี่ย เห็นวิธีแบบลำบากขนาดไหนพี่อุ้มอะไรมั่งแต่
นะครับโอ้ย
ไอ้ยะ รีบรีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลย
ขาดขาดแน่นอน
อืม
เร็วเร็วเร็วไปเอาครีมมาไปเอาครีมมา เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
เร็ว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 
อืม ครีมครีม
ครีมเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ครีมเร็วเร็ว
แป๊บแป๊บ มาอะไรตอนที่แบบ
โอ้โอ้โอ้ โอ้
หนักไหม
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอาขึ้นมาแล้วครับเอาขึ้นมาแล้วครับเอา
แล้วใส่กระติกฝ่ามือเนี่ยพี่อุ้ม
เร็ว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  นิด
ฮะ เอา
นะครับ
เอาขึ้นยากมากเลยไป
ไม่มี อ่าถ่ายถ่ายเห็นพี่ด้วย นะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณสักสามกิโลนะครับนะ แม่ กว่าจะยื้อได้นะครับ
รีวิวได้ในหนึ่งนาทีที่ป่ามางทำอะไรมามั่ง
เหนื่อยนะครับ เบ็ดตาเล็กนะครับเบอร์แปดนะครับ อ่าตอนนี้
ขั้นใหญ่ขึ้นมางตั้งไว้
นี่ครับดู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 ผลงานครับอ่ะ อ่ะนะครับเดี๋ยวยังไงผมขอปลดปลาก่อนนะครับอ่ะเขาว่ากันนะครับอ๋อโอเคโอเคโอเคครับเมื่อกี้เราก็ได้ปลากดใหญ่ไปแล้วนะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ก็สนุกมากครับกะว่าจะถ่ายต่อแต่ ไม่ไหวแล้วนะครับนะอากาศก็ร้อนก็เหนื่อยมากนะครับวันนี้ก็ตกได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ก็ได้ปลากดไปแค่หนึ่งตัวเองนะครับนะ อ่าเอายังอ่ายังไงก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ